ฉีกแนวจากเวทีอื่นตรงที่เวทีนี้ไม่มีคัดนางงามออกนะคะ เป็นการเปิดตัวเวทีประกวดน้องใหม่ Miss Heritage Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ชื่อเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะว่าจัดขึ้นเป็นปีแรก ซึ่งก็มีจุดประสงค์เพื่อหาตัวแทนสาวงาม ส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวภายในประเทศค่ะ ที่สโลแกนย้ำชัดๆว่าไม่ได้เน้นหาคนที่สวยที่สุดนะคะ แต่ว่าต้องมีความพร้อมและงามอย่างมีเป้าหมายเพื่ออนุรักษ์มรดกไทยอย่างยั่งยืน
นางงามจะเป็นทูตวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ทุกเวที เพราะฉะนั้นตรงปีนี้พอดีเราเน้นหนักๆเรื่องนี้ค่ะก็มันก็เป็นโอกาส ว่าเราสามารถจะอาจจะเด็กที่เรา ฝึกหรือต่างๆหรืออะไรที่จะมีอะไรบ้างที่ที่สามารถจะเผยแพร่
แม้เป็นเวทีใหม่แต่เจ้าของไม่ใช่หน้าใหม่ของวงการนางงามนะคะ เพราะว่าเป็นคนเดียวกับที่ซื้อลิขสิทธิ์ส่งนางงามไทยไปประกวดที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะในเวที Miss International ซึ่งปีที่แล้วไทยก็เพิ่งคว้ามงกุฎแรกมาครองนะคะ จากบินสิริธรลีอารามวัฒน์ค่ะ เป็นนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลายคนก็เลยสงสัยว่าอ้าวจริงๆลิขสิทธิ์การส่งนางงามอยู่กับใครกันแน่นะคะ เรื่องนี้ทางผู้อำนวยการกองประกวด Miss Heritage Thailand ก็ยืนยันว่าอยู่กับตัวเองมาตลอดนี่แหละ ซึ่งก็คือบริษัทสยามนาการาชจำกัด เพียงแต่ปีนี้ไม่ได้ขายลิขสิทธิ์การส่งตัวแทนให้ใครนะคะ ก็เลยตัดสินใจจัดเวทีประกวดเองแล้วก็ส่งออกนางงามเองเลย